เก่งเก่งลูกเก่ง เอ้า ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว พออิ่มแล้วก็จะเล่น เออ เออ โอ้ เหยียบมือ
จ้า ลูกโป่งมาเลยค่ะ
อะไรอ่ะลูก ไหน ยายดูสิ ว้าย น้องเพชรมาดูนี่ น้องเพชร น้องเพชรมาดูนี่ลูก ว้าว
ไปดูอะไรกับยายแต๋นเร็ว
มาดูอะไรนี่ลูกมา เนี่ย ยายอังหรือใครเนาะ ซื้อให้หนูเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอามาสองตัว เอามาให้ยายดู มันต้องมีสองตัว อันนี้ได้ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้พีพี อันนี้น้องพีพี อันนี้เสื้อสวย ดูเสื้อลูก หนู หนู แย่งกัน มา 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยายต้องหาให้ได้สองอัน ไหนอ่ะ นี่ไหม ใช่ไหมนี่ อ๋อ นี่ไงลูก นี่ไง นี่ไง ของพีพีสีชมพูนี่ นี่ นี่ อยู่นี่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวยายแกะให้ก่อน ยายเปิดให้ก่อนนะ ได้ไหมนะ เอ๊ะ นี่คนละสี นี่ไง โทรศัพท์ ฮัลโหล เฮ้ย โทรศัพท์ จ้า โอ้ย มีกระเป๋าด้วย เออ มีกระเป๋าด้วยยาย โอ้ย เอาไว้พายเลยทีนี้ แล้วก็เสื้อคนละตัว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เสื้อสวย สวยไหมลูก พี่ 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 ใส่ดูสิ ใส่ดูสิ ฮัลโหล ฮัลโหล มาได้โทรศัพท์อ่ะ อันนี้คือโทรศัพท์นะลูกนะ
ไปนู่นค่ะ
เออ โด เบิ่งเจ้า เบิ่ง เบิ่ง เล่นโทรศัพท์ เออ กด กด เอา โทรหากันลูก โทรหากัน ฮัลโหล ฮัลโหล
โทรหาพี่พลอย
อ่ะ อ่ะ ให้กัน ให้กัน
โทรหาน้องเพชรเลย
เอาคนละอันนะลูกนะ เออ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ แม่ แม่อยู่ไหนแม่ แม่ น้องเพชรโทรหาพ่อสิลูก พ่อ ฮัลโหลพ่อ พ่ออยู่ไหนคะ เออ ไปตัวไป ได้โทรศัพท์ไปแล้วนุ่น เอาพี่พลอยโทรหาแม่สิ โทรหาแม่สิ โทรหายายทวดสิ ยายทวดหนู ฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพินค่ะ โอ้ โทรหาย่าแตนสิ ย่าแตนโทรหา เอาเรียกก่อน เรียกย่าก่อน ย่า ย่ามา เออ ย่า เออ <laughs> ย่ามา ย่ามาหาน้องพลอยหน่อย ย่า ฮะ ฮะ เออ ไหน ไหน เออ เออ ดู ดู โอ้ เออ เด็กใส่กระเป๋า อ๋อ ไม่มีกระเป๋าลูก หนูใส่ตรงนี้ลูก นี่ นี่กระเป๋าหนู นี่ใส่เสื้อสีนี้ อ่ะ หนูใส่ตรงนี้นะ แล้วหนูก็พาย อ่ะ หนูก็เอานี้ใส่บ่าเด้อ เบิ้ง นี่ นี่ เบิ้ง เบิ้ง ยายสิเฮ็ดให้ นี่ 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 พายยังสิไหมลูก นี่ไหม นี่ ทำอย่างเงี้ย นี่ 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 บ๊ายบาย โอ้ย เอามาแล้ว ฮะ อีหยังขวะ อีหล่าย่างแยงตีนเนี่ย พวกนี้ย่างแยงตีน เนี่ยโทร โทร มา มา เดี๋ยวยายโทรหาก่อนนะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล น้องเพชรเหรอคะ มากินข้าวได้ไหมคะ น้องเพชร น้องเพชรทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่คะ เออ เล่นกับพลอย อ๋อ เล่นกับพลอยแล้วมากินข้าวที่บ้านยายนะคะ ฮัลโหล แค่นี้สวัสดีค่ะ นะ วางสายแล้ว ยายวางสายแล้ว ยายวางแล้ว โอ้ย คนหนึ่งนั่งโทรศัพท์อยู่นี่
ฮัลโหล
เออ ฮัลโหล เออ ย่าเหรอลูก ย่าโทรมาเหรอ ย่ากับมัดเหรอลูก มัด เออ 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 มัด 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 มัดมาหาหน่อย เออ โทรจับ ย่าแตน ป้า มัด รับโทรศัพท์หน่อย ฮะ แจ้งแล้วบ่ <laughs> น่ารักมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะคะ เพราะว่ายายจับโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆ เสียงนะคะ แม่แอนนอนค่ะ พ่อบอยก็ขึ้นไปนอนแล้ว